ครับสังกัดค่ายลูกสวนยิวเจ้าของฉายาเสือร้ายพระนครครับ
And his opponent in the red corner representing Bangkok, training out of Luke Swan Gym with professional records of 65 fights, 44 victories. He is an all-round fighter with a precise punches and kick. Ladies and gentlemen, please welcome Faiz Mo Rajapruek.
แชมเปี้ยนแชมเปี้ยนมวยไทยตัดเชือ
And entering the ring right now is your red corner, representing Bangkok, training out of Luke Swan Gym.
ก
Let's hear for Faiz Mo Rajapruek.
โอ้โหคู่แรกครับคุณสุภชินล่อกันถึง4ยกเลยครับ
แม่
ต้องบอกว่าดูเดือดเลือดพล่านเลยครับ
ต้องขออนุญาตเขียนจารึกเป็นประวัติศาสตร์หน่อยครับว่ามันจริงๆอีกหนึ่งคู่ที่ต้องถ้ามีเทปย้อนหลังหรือไฮไลท์ที่ตัดออกมาท่านผู้ชมต้องกดไลค์กดแชร์เลยครับ
โอ้โหต้องรีบเลยครับเอาละครับตอนนี้ได้อภิเดชกอดิศรครับเข้าไปยืนรอชิงแต่จะชิงกับใครครับคู่นี้ครับฟาอิสมราชพฤกษ์ครับเสือร้ายพระนครครับกรุงเทพจะเจอกับเพชรนรินทร์ศักดิ์ธานีเสถียรมวยไทยยิมไอ้หมัดปืนใหญ่จากอุบลราชธานีครับ
ทางด้านนักชกในมุมน้ำเงินครับเพชรนรินทร์ครับหรือว่านายนรินทร์ธานีครับ จากอำเภอเดชอุดมครับจังหวัดอุบลราชธานีวัย 22 ปีส่วนสูง 169 เซนติเมตร ฝากผลงานเอาไว้ใน 3 ฟอร์มหลังครับแพ้ 2 ชนะ 1 จากศักดิ์ธานีเสถียรมวยไทยยิมครับ ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับ นั่นก็คือฟาอีดมราชพฤกษ์ครับหรือว่าฟาอีดลูกสวนครับนายปฏิการหวังเกษมครับ จากแขวงจอมทองเขตจอมทองกรุงเทพครับวัย 19 ปีสูง 170 เซนติเมตรครับล่าสุดชนะคะแนนเดี่ยวดำชอชัดชัยเอาไว้ครับในรายการมวยไทยแบทเทิลจากค่ายมวยลูกสวนครับ นี่คือความมันระดับโลกนะครับท่านผู้ชมครับวงเล็บและขีดเส้นใต้เอาไว้เลยทางช่องนาว 26 และก็ทางออนไลน์ของ Max มวยไทยเท่านั้นและอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook ของ Max มวยไทยกันด้วยครับและผู้ที่ขึ้นไปขอถอดมงคลให้กับทางด้านเพชรนรินทร์ครับนี่แหละครับคุณเสถียรครับ หัวหน้าค่ายมวยเสถียรมวยไทยส่วนมุมแดงนั่นก็คือยอดคุณพ่อครับบังหมัดลูกสวนครับ
โอ้โหนอกจากจะทำมวยแข็งแรงแข็งแกร่งแล้วลูกชาย3คนนี้ต่อยมวยทุกคนครับ
แน่นอนครับ แล้วก็ต้องบอกว่าที่ชื่อดังนะครับลูกชายทั้งสองคนทั้งอับบาสแล้วก็เจ้าฟาอิดคนนี้แหละครับ และนอกเหนือจากนั้นนี่ยังเคยปลุกปั้นเจ้าพระจันฉายนะครับปอเพชรน้ำทองรวมไปถึงนะครับเจ้า
โอ้โห
ขวานเพชรสอสุวรรณภักดีครับ ครับบนเวทีครับ59 กิโลกรัมคู่แรกนี่ใส่กันไม่ยั้งมาแล้วนะครับจะให้น้อยหน้าได้อย่างไรล่ะครับ
โอ้โหฟาอิสวันนี้มานี่ต้องบอกว่าไม่มีหนีเลยครับ ขยับเข้ามา เพชรนรินทร์โยก
สับไปที่ต้นขาซ้ายเลยครับทางด้านฟาอีด ขึ้นขยับ พยายามจะสร้างจังหวะให้กับตัวเองอยู่นะครับตบด้วยซ้าย
โอ้โห
เจอแข้งซ้ายของทางด้านฟาอีดครับ
เอาละครับนี่แหละครับหลุดหลวมเข้ามานี่ฟาอิสแกมีแข้งซ้ายหน้าแล้วครับ
คู่นี้นี่ค่อนข้างละเอียดครับเอาละครับเล่นงานฐานล่างอีกครั้งครับฟาอีด ปัจจุบันนี้ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชพฤกษ์นะครับทางด้านเจ้าฟาอีด
ต้องบอกว่าเป็นนักเรียนนักมวยนักเรียนอีกคนหนึ่งแหละครับ ในอดีตนั้นมีประวิตรศรีธรรมครับที่สร้างชื่อเป็นนักมวยนักเรียนครับ
ต้องบอกว่าหลายๆคนใครคิดว่านักมวยไร้ซึ่งการศึกษาไม่จริงครับผมเถียงเลยครับอย่างรถเหล็กเจ้าทะเลทองนี่จบปริญญาโทนะครับ
โอ้โห โอ้โห ปริญญาโทครับและอีกคนหนึ่งนี่เกรดระดับ 3.8 ก็คือแสงมณีครับ
นี่คือนักชกไทยที่เราเอ่ยมาคร่าวๆยังมีสราวุธลูกบ้านใหญ่และยังมีนักชกต่างชาติที่ผมเพิ่งทราบมานั่นคือลุกบานะครับจบปริญญาโท
โอ้โห
ระดับ คณะ วิศวะ
วิศวกรรมศาสตร์ครับ
นี่แหละครับมวยไทยครับนอกเหนือจากชกมวยแล้วได้กำลังและสร้างอาชีพยังส่งเสียตัวเองเรียนจนจบได้ด้วยนะครับ
โอ้โหหลวมเข้าไปนี่ฟาอิสแกมีซ้ายหน้าเลยครับ เพชรนรินทร์พยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายพยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับเพชรนรินทร์ถีบซ้ายไว้
นะครับพยายามจะยก จิ้มเข้าไปอีกทีครับอะไรครับกรรมการ สนธยาไพรอนันต์เตือนครั้งที่2ของทั้งคู่ครับต้องออกอาวุธครับ
โอ้คู่แรกนั้นออกอาวุธกันสนุกครับจะน้อยหน้าคู่แรกได้อย่างไรครับ ขยับมาวางซ้ายเลยครับฟาอิส
อะไรครับเพชรนรินทร์จิ้มนี่ครับเน้นที่หมัดครับเจ้าของฉายาหมัดปืนใหญ่ ล็อกคอแล้วครับ ฟาอีดพยายามจะขวางหน้าขวางไม่ได้ครับต้องแยกออกมา
อย่ามาโอ้โหซ้ายหน้าของแกทำงานได้ดีครับฟาอิส หลวมไม่ได้เลยครับ
นะครับพยายามจะมัดเลยครับล็อกคอ กรรมการแยกออกมาก่อนครับ นรินทร์พยายามจะเดินจี้เข้ามาครับหมูศอกซ้ายครับ ของธนาฟาอีด ล็อกแล้วตีด้วยเข่าขวา แยกออกมาอีกครั้งครับพยายามจะตั้งหลักใหม่ครับธนาเพชรนรินทร์ ของถนัดของตัวเองยังใช้การไม่ได้นะครับเอาละครับ ล็อกวงในอีกครั้งครับธนาฟาอีดตีได้ไหมตีด้วยซ้ายครับยกถูขึ้นมาครับ
โอ้แกล็อกได้เหนียวเลยฟาอิส สายหน้านั้นทำงานตลอดแล้วครับฟาอิสวางซ้ายอีกแล้ว
เอาละครับพยายามจะเน้นที่หมัดแล้วครับเพชรนรินทร์หมดยกที่1ครับพักแป๊บเดียวครับ จากเวที Max มวยไทยสเตเดียมพัทยาประเทศไทยกับรายการเดอะแชมเปี้ยนมวยไทยตัดเชือกเราเดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศในคู่ที่2ของรายการรุ่นพิกัด59กิโลกรัมกันแล้วนะครับ ระหว่างธนาฟาอีดมราชพฤกษ์ครับกับธนาเพชรนรินทร์ศักดิ์ธานีเสถียรมวยไทยยิม ดูภาพช้ากับเตะซ้ายก่อนเลยครับธนาฟาอีดมีซ้ายหน้านำเข้ามาก่อนครับ แต่ทางด้านเจ้าฟาอีดเนี่ยกับตั้งรับเยอะครับ รวมไปถึงในช่วงต้นยกเนี่ยไม่ค่อยออกอาวุธกันจนกรรมการสนธยาไพรนั้นต้องเตือนถึง2ครั้งเอาละครับไม่เป็นไรครับยังมีเวลาอีกครับยกที่2แล้วครับ
ขยับมาพยายามจะปักด้วยศอกขวาแล้วครับเพชรนรินทร์แล้วล็อกในขวางหน้าและเสียบด้วยเข่าโอ้ดูกับฟาอีสพยายามจะไล่แขนพยายามจะกดแขนมาเพชรนรินทร์ลัดล่างเลยครับ
แม่ล่าสุดเนี่ยของทางด้านเจ้าเพชรนรินทร์แพ้ให้กับอุลตร้าเลยนะครับ วางในแข้งขวาเอาหลวมโอ้ย
อุ้ย
แม่เกือบหลบไม่ทันหัวแทบหลุดครับ แม่ต้องบอกว่าเดชะบุญห้อยพระอะไรมาครับทางด้านเพชรนรินทร์ นะครับขวางหน้าได้แล้วครับฟาอีแต่ตีด้วยซ้ายครับจังหวะสุดท้าย ซ้าย
โอ้ย
เสียบด้วยเข่าขวา
เพชรนรินทร์พยายามจะขวางหน้าไว้ตีด้วยเข่าขวาไปถอดมาเสียบด้วยซ้ายเลยครับโอ้ยดูครับจังหวะเสียบซ้ายของแกเอ้าโอ้ย
โอ้ยเอาละครับยุ่งแล้วครับ ยุ่งแล้วครับท่านผู้ชมครับ โดนเลยครับทางด้านเพชรนรินทร์ศักดิ์ธานีเสถียรมวยไทยเสียนับครับ โอ้โหต้องบอกว่าจุกครับ พยายามจะลุกขึ้นมาครับทางด้านเพชรนรินทร์เอาละครับเสียไปหนึ่งนับครับทำอย่างไรล่ะครับทีนี้
โอ้ยเอาแล้วพยายามจะเน้น
โอ้โหปิดเกมเลยครับ วันนี้ความเด็ดขาดตกอยู่ที่ทางด้านฟาอีสมอราชพฤกษ์ครับ โอ้ พหลวมต้องบอกว่าการวางเกมครับเจ้าเพชรนรินทร์ เข้าวงในไปเจอกับเข่าของทางด้านฟาอีสหลายต่อหลายที่ครับ และการไล่แขนจับในนี้ค่อนข้างเสียเปรียบครับ โอ้แล้วโดนกระซวกเลยครับ ดูครับแทงด้วยซ้ายครับตัวนี้โยนแล้วนะครับ กดลงมายัดเข้าไปอีกทียัดเข้าไปอีกดอกเติมตลอดครับ โอ้โหแล้วนี่ครับ ต้องบอกว่าหลังจากเสียนักนี่จุกไปแล้วนะครับ โอ้โห นี่นะครับ ปังเข้าไปครับ แล้วพยายามจะเติมเข้ามาอีกที
โอ้โห
โอ้โหแล้วนี่ครับ พลาดโดนนับไปครับ หลังจากนั้นลุกขึ้นมาโดนยัดเข้ามาอีกทีต้องบอกว่าเป็นจุดอ่อนแล้วนะครับลำตัวของทางด้านเพชรนรินทร์โอ้โหแล้วลุกไม่ขึ้นครับปังเข้าไปเลยครับ เรียกว่าซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งแบบนี้ครับ โอ้โหระบมครับเอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปลุ้นเงินรางวัลกันก่อนครับ
Alright, and now it's time for Fighter Pride.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 9 รายการ บน Facebook Max มวยไทย และบนระบบ iOS และ Android Max มวยไทย Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android.
No prize.
Max Muay Thai mobile app.
เกมเร็วไปนิดนึงครับ Ladies and gentlemen, after just two rounds of action, we have a winner by way of technical knockout. Red corner, Faiz Morashapruk. And Faiz Morashapruk has become our second tournament finalist. Stay tuned, he will come back and fight with Apidej Go Adison in the final fight of the night.
คุณผู้ชมครับฟาอิสมอราชพฤกษ์จะได้